สวัสดีครับผม The Najjii นะครับหลังจาก patch ล่าสุดนะครับ patch แรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ได้เข้ามาได้ประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับแน่นอนว่าเข้ามาพร้อมกับสาวกแห่งมฤตยูคนใหม่นะครับอย่าง Eve แล้วเราก็ได้ทำคลิปนะครับลง dungeon กิจกรรมรายวันของ Eve ไปแล้วแน่นอนว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นการพยายามที่จะหาน้องเข้ามาครอบครองให้ได้นะครับโดยที่วันนี้เรามีงบทั้งหมด สองหมื่น รูบี้เราจะมาเปิดกาชา Eve กันซึ่งกาชาของ Eve เนี่ยมันจะอยู่ในนี่ครับกาชา ห้าร้อย รูบี้สุดแพงอันนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะพอจะเปิดได้หรือเปล่าแต่ถ้าเราไม่ลองเปิดเนี่ยเราก็ไม่มีทางได้น้องมาเลยนะครับเพราะแน่นอนว่าผมไม่มีงบจะไปซื้อน้องมาอยู่แล้วครับน่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย หรือเปล่านะ โอเค เอ่อตัวของ Eve นะครับในอัตรา drop rate มันจะไปอยู่รวมกับพวกอดีต Seven Knight นะครับแน่นอนว่า Apostle of Abyss ก็จะอยู่รวมกับกลุ่มอดีต Seven Knight ด้วยดังนั้นเราจะมีโอกาสรวมๆเนี่ยทั้ง สี่ ห้า หก ดาวเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ เอ่อน่าจะประมาณอะไรอะ ร้อยตัวออกสัก ศูนย์จุดหก ตัวเออพันตัวออก หก ตัวอะไรประมาณนั้นนะครับ เอ่อก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าซึ่งเราต้องมาลุ้นด้วยนะว่าไอตัวที่มันได้มาจาก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี้ยจะเป็น Eve หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันจะไปปนๆอยู่กับพวกอดีต Seven Knight กับพวกเอ่อจูดาสอะไรด้วยแต่ได้จูดาสมาก็ไม่น่าเกลียดนะครับผมโอเคกับการได้จูดาสเพราะว่าจูดาสผมยังเลเวลแค่ สี่สิบสอง อยู่เลยถ้าได้มีอีกตัวหนึ่งก็เป็น สี่สิบสี่ ดังนั้นวันนี้เป้าหมายของเราคือพายนะครับผมก็ยังไม่ไม่ห้าสิบเหมือนกันแล้วก็ตัวของจูดาสก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของโรซี่ก็ได้อ่าดังนั้นผมคิดว่าเปิดรอบนี้น่าจะคุ้มอยู่อ่ะไม่พูดทำทำเพลงละเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับกับการเปิดกาชา Eve ในวันนี้นะครับ โอเคมาที่โรแรกนะครับเอาเลิกเอาชัยปรื๊บ แหมการันตีสามใบนะแล้วก็ผมยังมีอ่าแรดกริดไม่ครบด้วยนะครับหลังจากคลิปที่เราเปิดกาชาแรดกริดไปเนี่ยผมได้แรดกริดมาจากการสุ่มสุ่มไอตัวของแจกฟรีรายวันอะอีกตัวนึงไว้โคตรโชคดีเลยผมก็เลยขาดแรดกริดอีกแค่สองตัวเท่านั้นนะถ้าได้แรดกริดจากอันนี้เนี่ยก็โอเคเลยนะครับผ่านไปสองใบนะครับตอนนี้ ผ่านไปพันบี้นะครับไม่ได้อะไรเลยนะครับตอนนี้กิ้งก่าหมาหนอนนะอัศวินพิเศษนะครับอ้อโอเคถ้ากล่องโคอี้นะครับถ้าจะเอาตัวแรดกริดมันอยู่ที่ตัวนี้นะครับมาอยู่ที่กล่องขวานะถ้าเอาเจอราดเนี่ยมันอยู่ที่กล่องซ้ายแต่ถ้าใครคิดว่าทำกิจกรรมได้ครบแล้วได้เจอราดครบเนี่ยไม่ต้องไปลุ้นเจอราดก็ได้นะครับรอเขาแจกนะโอเคผมเอากล่อง เอส เอส ของโคอี้ด้วยเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูนะครับว่าจะได้แรดกริดหรือเปล่านะอย่างน้อยตอนนี้ก็ได้ตัวทองมากินบ้างนะครับแต่ว่า เปิดครั้งละห้าร้อยบี้นี่เจ็บจริงๆนะครับน่าจะเปิดได้ประมาณสี่สิบครั้งป่ะถ้าเรามี สองหมื่น บี้อ่ะเออประมาณนั้นนะ สองหมื่น หาร เอ่อ สองหมื่น หารห้าร้อยน่าจะได้ประมาณสี่สิบนะครับ โอเคแต่ตอนนี้กิ้งก่าหมาหนอนนะครับไม่ได้อะไรเลยนะครับขอพื้นแดงสักตัวหนึ่งมีไหมเนี่ย เปิดไม่กี่ไม่กี่โลนะครับ ของโคอี้ขึ้น B นะครับ มันเปลืองมากเลยนะครับไอการเปิด ไอการเปิดหาเนี่ยแต่ว่าถ้าเราไม่ลองเปิดอ่ะมันก็ไม่มีทางได้นะครับ บางคนก็แบบเปิดแล้วคุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตอบยากนะครับ อันนี้แล้วแต่คนเลยนะ แต่ผมว่าถ้าเราถ้าเราไม่ลองเปิดอ่ะมันก็ไม่มีโอกาสได้อ่ะนอกจากเราจะไปซื้อด้วยเงินจริงเอาอ่ะดังนั้นเราก็ เอ่ออาจจะต้องยอมเสี่ยงนิดนึงได้ไม่ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยถ้าได้ก็โชคดีแต่ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวลองใหม่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้หลายคนที่เกลือนะครับ เห็นบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ครับเปิดไป สี่หมื่น บี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยอีฟไม่ออกเลยผมก็ เสียวๆอยู่นะครับเพราะว่าผมมีแค่ สองหมื่น เนี่ยมันจะได้ไม่ได้คน สามสี่หมื่น ไม่ได้เลยเห็นเขาบ่นๆกันนะครับว่าเอ่อกาชาของอีฟเนี่ยออกยากมากนะครับ คือหาคนที่ได้อีฟมาเนี่ยแล้ว แล้วได้มาฟรีๆเนี่ยตอนนี้หาหายากนะครับ เพราะว่าเออสมัยจูดาสเนี่ยเรายังได้รัวๆนะแต่ตอนนี้โอ้โหผมแม่งไม่ได้เลยเลยว่ะผมว่าเราอาจจะต้อง พักก่อนไหมเออปกคลิปผมตั้งเป็นตัวของจูดาสไปยืนรอนะเห็นว่าอยู่กลุ่มสาวกแห่งมฤตยูเหมือนกันไง ดูแทบจะไม่ work ว่ะ อะไรวะเนี่ยหมดไป เจ็ดพัน บี้หรือเปล่าประมาณ
จงคุกเข่าลง
หกเจ็ดพัน บี้นะครับไม่ได้เลยเลยนะ
และสรรเสริญข้าซะ
ออกไปเลยจูดาสเดี๋ยวออกไงวะ
จงคุกเข่าลง
ปั๊บ
และสรรเสริญข้าซะ
ออกไปเลย แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับเอาอะไรดีวะ
และสรรเสริญข้าซะ
เอาสาวกแห่งมฤตยูมีตัวเดียวอยู่เลยเอา ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โรลี่เหมือนกัน อ่าสกาวนะครับสกาวอ่าเผื่อว่าเผื่อว่าจะ ดึงดูดดึงดูดเด็กๆเหมือนกันนะครับ <laughs> เอาไปเปิดกันต่อครับเหลืออีก หมื่นห้าพัน บี้นะ อย่างน้อยขอพื้นแดงบ้างนะครับถ้าได้แบบพวกเอ่อเกริดัสมิเลียอะไรก็ยังดีถึงแม้ว่าผมจะเวลตันแล้วแต่เกริดัสมิเลียเนี่ยมันยังพอเอาไปแลกเป็นพายแลกเป็นโรซี่ได้ต่อนึกภาพออกป่ะโหได้กล่อง เอส เอส อีกแล้วนะครับแปลว่าเราหมดตังกันไวมากนะโอเคเปิดกล่อง เอส เอส อีกใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกล่อง เอส เอส กันด้วยนะ พื้นแดงไม่ออกเลยทุกคนสงสัยดวงผมอ่ะจะหมดไปตอนเปิดกาชาพื้นแดงรอบก่อนละที่เราได้โรซี่ได้พายได้จูดาสมา รอบนี้เปิดไม่ได้เลยเลยอ่ะเดี๋ยวโอเคกล่อง เอส เอส นะครับขอแลกกริด ทูตนะครับไม่ไม่ได้นะ <laughs> มิสหลุด meta ไปเป็นปีแล้ว <laughs> โอเค เปิดต่อนะครับเปิดต่อ เราต้องไม่ท้อถอยว่ะ มา เสียง <laughs> มันหาไม่ออกว่ะ หมดไปจะหมื่นบี้ยังไม่ได้เลยเลยนะครับตอนนี้เหลืออีกหมื่นสาม โอเคเดี๋ยวเราพักก่อนนะครับดวงไม่ดีแบบนี้เราเราอย่าไปเปิดแบบได้ของไม่ดีแล้วกดรัวๆอย่างเงี้ยช่วงแรงของดวงที่มันไม่ดีอ่ะมันจะอยู่กับเราเว้ยดังนั้นเราต้องพักสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดต่อเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์มอนในตู้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะ โอเค เราเคลียร์มอนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราไปเปิดกันต่อนะครับ เพื่อพักช่วงในการเปิดแบบดวงซวยๆไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เรามาลองผสมดูนะครับ การผสมเนี่ยก็มีโอกาสออกตัวพื้นแดงเหมือนกันนะครับ มีโอกาสออกเป็นอดีตเซเว่นไนท์หรือสาวกแห่งมฤตยูเหมือนกัน แต่มันโอกาสออกน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมผสมเพื่อหวังว่าจะได้รัดกริดมาบ้างนะครับ พายก็ได้อะ เออ อย่างน้อยเพราะว่าพายผมยังไม่เวลห้าสิบเลย ถ้าพายมันเวลห้าสิบแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปเล่นใน Arena Meta ปัจจุบันได้เลยนะ เพราะว่าพอมันเป็น เจ็ด วี เจ็ด แล้วอะเราสามารถเอาพายไปซ่อนได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสที่พายจะรอดไปจนถึง turn ที่หกที่มันจะเริ่มกลายเป็นซอมบี้ได้อะไรแบบนี้หลายๆคนก็น่าจะลองเอาพายมาใส่ทีมมาดูแล้วล่ะ เพราะว่ามันก็ตก meta ไปนานเนาะตั้งแต่เอ่อมีสามขั้วมหาอำนาจนะครับ ที่ทำให้เราไม่สามารถ buff ได้เข้ามาในเกมนะ ตัวเกมมันก็แบบจัดทีมได้หลายแบบมากขึ้นนะครับ โอเคไม่ได้อะไรเลย <laughs> ผสมยังไม่ได้อะไรเลย โอเคมาร้านค้านะครับ แล้วก็ เออ เหลืออีกหมื่นสามมาทุกคน เราใกล้จะมาถึงครึ่งทางแล้ว ตัวกล่อง เอส เอส ของโคอี้ก็ไม่มีแรดกริดโผล่มาเลยนะครับ แต่อย่างน้อยตอนนี้ตัวพื้นทองมันก็ยังพอได้ว่ามาขาย เอ้ยทำไมมันกดไม่ได้ โอเค ไปต่อไปต่อ อือหือการันตีสามใบนะครับ การันตีสามใบยังได้ตัวพื้นทองอยู่ ต้องเปิดรัวๆไม่แสดงอีกเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเค ลุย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  ต้องได้นะครับ ต้องได้นะครับ เอื้อพื้นทอง ขอพื้นแดง เปิดทีละใบดูตึ๊ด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 ขอพื้นแดงไม่มีอ่ะเฮ้ยคลิปที่แล้วพื้นแดงระเบิดรัวๆเลยคลิปนี้เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ เอ้ย <laughs> กิ้งก่าหมาหนอนจะหมดไปหมื่นบี้แล้วครับทุกคน เราหมดไปหมื่นบี้แบบไม่ได้พื้นแดงสักตัว <laughs> ทำไมทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้วะ สงสัยเราใช้ดวงไปกับตอนเปิดรัดกิจกับตอนเปิดหาจูดาสไปรอบก่อนแล้วว่ะเฮ้ยอย่างน้อยขอพื้นแดงสักตัวว่ะ ตู้นี้มันมีพื้นแดงจริงปะเนี่ยผมเปิดผิดตู้ปะวะผมเปิดถูกตู้ใช่ไหม เอ้ย มันต้องมาดิ มันต้องมาดิเอ้ยมาแล้วว่ะ ห้าใบว่ะทุกคนปับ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  เอลิเซียมากี่รอบแล้วเนี่ยมีแต่คณะปฏิวัติ ทุกคนมีคณะปฏิวัติตันกันไปกี่ตัวแล้ว อ๋อเฟนลี่ เฮ้ยตัวพื้นทองมารัวๆเลยอ่ะมันมีโอกาสที่จะได้พื้นแดงบ้างไหม ไม่ได้ว่ะทุกคน แปดพัน แล้วอ่ะเหลือ แปดพัน อ่ะ เฮ้ยผมว่าคลิปนี้เรามีสิทธิ์แห้งว่ะทุกคน อุ้ยเป็นเศร้าเดี๋ยวนะ อ่ะอย่างน้อยขอรัดกิจ ขอรัดกริด เออ เออ มาห้าใบ ห้าใบ ปึ๊บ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 อือหือโลโล เออพูดถึงอย่างพวกโลโลอย่างพวกไอ้ยอดฝีมือที่ซ่อนเร้นนี่เขาก็ไม่ไม่รีเมคเลยเนาะ ใช้ไม่ได้สักตัวเลยอะอยากให้เขาแบบรีเมคกล้าหาญรีเมคอะไรเก่าๆที่อยู่ในยอดฝีมือที่ซ่อนเร้นกลับมานี่น้อยไม่เป็นตัวแทนของแต่ละประเทศไง ผมอยากให้เขาทำใหม่เหมือนกันนะคิดถึงนะครับแต่ตอนนี้ ดวง ไม่ได้แย่อย่างเดียวนะครับแย่มากนะ <laughs> ตอนนี้จะหมดงบแล้วนะครับทุกคนวันนี้ฉลองปีใหม่ด้วยการเอา สองหมื่น บี้มาเททิ้งนะ <laughs> โหดร้ายอ่ะโอ้ยซีซ่าโอเค ตัวละครเต็มนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องปรับฮวงจุ้ยด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ตัวละครแล้วเดี๋ยวจะมาปรับฮวงจุ้ยด้วยนะ <laughs> ไม่ไหวจริงมาวันนี้หมดไป หมื่นห้าพัน ยังไม่มีพื้นแดงออกสักตัวเลยครับการันตีเลยว่ากาชารอบนี้เกลือจริงๆนะครับใครที่เปิดได้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับใครเปิดไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวผมมาเปิดต่อนะครับ อ่ะเคลียร์มอนกันไปแล้วนะครับแน่นอนว่าน่าจะได้ตัวผสมมาสักอ่ารอบสองรอบนะมาลองผสมดูนะครับ ปรับอืมใบแดงสองตัวนะครับอย่างน้อยมาขายได้นะคณะปฏิวัตินี่มาบ่อยจริงๆนะครับ มีแบบร้านรับแลกคณะปฏิวัติเป็นตัวอื่นไหม ป๊าบ บรึบโอเคอย่างน้อยได้ตัวทองมาบ้างก็ยังดีนะครับผสมเนี่ยได้ได้พื้นทองมาก็บุญแล้วนะ <laughs> ผมยังไม่เคยได้พื้นแดงจากการผสมเลยนะเอออยากมีประสบการณ์นั้นบ้างนะครับโอเคเปิดร้านค้าใบเรียกเปิดให้ถูกเมื่อกี้เปิดผิดกาชาป่ะเมื่อกี้เราเผลอเปิดอันนี้หรือเปล่าตัวพื้นแดงไม่ออกเลยอะ <laughs> ถ้าเอางบไปหาแรดกริบต่อนี่อาจจะได้แรดกริบอีกสองตัวก็ได้นะ เจ็ดเคเปิดไม่ออกเลยนะครับอืมกิ้งก่ามานอนนะครับตอนนี้เราจะได้กล่อง S อีกรอบแล้วนะแล้วงบเรากำลังจะหมดไปแล้วนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะกลับไปเหลือศูนย์รูบี้เหมือนเดิมโดยที่ไม่ได้อะไรเลยหรือเปล่านะครับอย่างน้อยขอพื้นแดงสักตัวไม่ได้หรอให้รู้ว่าตู้นี้เป็นตู้พื้นแดงอ่ะ โอ้ สามพันหก เหลืออีก หกรอบ เปิดได้อีกหกรอบทุกคน ไม่ได้ว่ะ เปลี่ยนฮวงจุ้ยเดี๋ยวนะ เอ่อ
เป็นไปตามคำทำนาย
ยังไงดีวะเนี่ยผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องของอีฟมาด้วย เอ่อ
เป็นไปตามคำทำนายเลยนะ
เอาเอาอะไรมาดีอะ เอา
เป็นไปตามคำทำนายเลยนะ
อดีตเซเว่นไนท์อ่าอดีตเซเว่นไนท์ อ่า
ผู้ปกครอง
ข้า
แทนที่นะครับ
ข้าขอข้าขอภาวนาให้แก่ดวงวิญญาณที่น่าสงสาร
โอเค เอ่ออดีตเซเว่นไนท์อดีตเซเว่นไนท์ เอาไงดีครับเอาสองตัวแล้วกัน
ผู้ปกผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มี
อ่ะเอาอดีตเซเว่นไนท์มา มาเรียกแขกได้ไหมคิดว่าได้ไหม เราเหลือ เราเหลือแค่ สามพัน บี้ครับหกรอบ มันต้อง มันต้องได้บ้างวะ พื้นแดงอะหรือว่าเราใช้ดวงไปหมดแล้ววะปลายปีที่แล้วที่เราเปิดอะไม่น่าเลยครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าอีฟมันจะเข้าอะโอ้ย ไม่มีงบไม่นะ โอ้ยโอมาเอ้ยพื้นแดงพื้นแดงพื้นแดง yes นะครับโรซี่นะครับอย่างน้อยเราได้พื้นแดงมาสักตัวนึงก็ยังดีนะ โอ้ย นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะรอบนี้เนี่ยโคตรเกลือนะครับ แต่ไม่ได้อีฟนะ ทำโอ้ยพื้นแดงมาอีกแล้วครับทุกคนพื้นแดงมารัวๆพายนะครับ เอาโรซี่กับพายมาตั้งเป็นโปรไฟล์นะครับแล้วโรซี่กับพายก็มานะครับติดกันเลยนะสองใบ ว่ะเอาว่ะไม่ได้โรซี่นะครับรอบเอ้ยไม่ได้อีฟนะครับแต่อย่างน้อยได้โรซี่มาใบหนึ่งพายมาใบหนึ่งสำหรับ สองหมื่น รูบี้นะครับก็ก็พอโอเคอยู่อ่า <laughs> หรือ หรือเราจะ มีความหวังอีกนิดนึงดีวะ เราเอาบี้ทางไหนได้อีก
เหมือนจะมีจดหมายมาแล้วนะ
ดูดิ เอ่อ สี่ร้อยกว่านะครับ เอ่อนี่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 ยังไม่ได้กดรับ อ่าคราวแล้วเราไต่ไป ห้าพัน นะครับ สี่พันเก้าร้อย แล้วผมก็เออพอพออัดคลิปเสร็จผมก็ไต่ต่อนะครับไปที่ ห้าพัน นิดๆนะได้มาพันกว่าว่ะทุกคน
อย่าลืมเช็คระยะเวลาการเก็บของด้วยนะ
ใช้เลยดีไหมหรือเก็บไว้ตู้หน้าใช้เลยเก็บไว้ทำไม ใช้ไปเลย ไม่ลองไม่รู้ว่ะตอนนี้ดวงมันกำลังมาไง ดวงมันกำลังมาไงมันมาตอนช่วง โลท้ายๆนี่แหละทุกคน มา มา อือหือกล้าหาญไม่น่าพูดถึงมันเลย อืมอืมอืม อืม ไม่นะ โอ้ โอ้ กดมาสามโอ้โหพันเจ็ดของเรา <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้หมดตูดโอเคผลประกอบการวันนี้นะครับ ผลประกอบการวันนี้เราได้พายกับโรซี่มาเพิ่มนะครับอีฟยังไม่จุติที่ ไอ ดี ของผมนะครับเราจะไม่มีอีฟในการรีวิวนะครับดังนั้นก็เอ่อผมขอแสดงความเสียใจกับตัวเองด้วยนะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับถ้าเราไม่ลองเปิดเนี่ยเราก็ไม่มีทางได้เห็นปะถ้าผมไม่มาลองเปิดอีฟอันนี้ผมก็ไม่ได้พายกับโรซี่มาเพิ่มนะตอนนี้โรซี่ผมสี่สิบหกพายผมสี่สิบหกแล้วถ้าใส่อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสี่สิบแปดก็ขาดอีกตัวหนึ่งก็จะห้าสิบแล้วนะครับในที่สุดในที่สุดผมก็จะมีตัวพื้นแดงเลเวลห้าสิบมาเพิ่มแล้วนะเนี่ยเนี่ย กริดัสผมเก็บกริดัสเพิ่มอีกตัวใช่ปะผมก็จะมีกริดัสหกดาวอ่ะสี่ตัวเอาไปแลกเอ่อมิเดียได้หนึ่งตัวนะครับแล้วถ้าผมสะสมมิเดียสี่ตัวเราก็จะได้พายมาอีกหนึ่งตัวก็เป็นพายเลเวลห้าสิบเห็นไหม <laughs> คนเรามันต้องมีความหวังนะครับเพราะหวังว่าเราจะได้แจกจากกิจกรรมต่างๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจว่าไอกิจกรรมการรวมอันนี้เนี่ยที่เราต้องเก็บสะสมเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันจะเพียงพอให้แลกอีฟมาหรือเปล่านะครับแต่ผมเดาว่าเขาคงเขาคงแจกแหละเขาคงแจกให้ทุกคนฉลองปีใหม่นะสำหรับอีฟคนละหนึ่งตัวสุดท้ายเราก็น่าจะต้องน่าจะได้กันทุกคนอยู่ดีนะอ่าดังนั้นวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ลองเปิดกาชาผมแนะนำให้ลองเปิดนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาหลายตัวคิดว่าตัวพื้นแดงมันน่าจะเยอะพอให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดหาให้ครบเลยว่าห้าสิบแล้ววันนี้ผมดวงผมมาได้แค่นี้นะครับหวังว่าดวงทุกคนจะดีกว่าผมและได้อีฟมาครอบครองกันนะครับผิดหวังนิดหน่อยแต่ก็อย่างน้อยมีรางวัลปลอบใจนะสำหรับวันนี้
แด่องค์เทพธิดา
ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของการเปิดกาชาอีฟที่เรามีงบแค่ สองหมื่น รูบี้ในวันนี้นะครับส่วนวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ